อีเด็กเหลือขอนี่ทำไมแกเดินไม่ระวังเลยฮะดูสิเนี่ยชุดฉันเปื้อนหมดแล้ว
หนูขอโทษค่ะ แต่ว่าเค้กของหนูเลอะหมดแล้ว พี่สาวคนสวยช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะ
แกบ้าแล้วไง แกเพิ่งเอาเค้กถูกๆสกปรกสกปรกของแก มาชนฉัน แล้วยังหวังจะให้ฉันซื้ออีกเหรอ ฝ่ายไปเถอะ รีบมาสิ
เค้กของหนู
อะไรเนี่ย อีสกปรก
ขอโทษค่ะพอดีหนูทำ
นี่ รีบๆเก็บเลยนะอย่ามาขวางทางฉัน
หนูหนู เป็นไงบ้างอะ แล้ว คนแรกอะเป็นเป็นยังไง จริงเหรอ โอ้ย แล้ว คนที่สองเมื่อกี้ล่ะ โธ่ ทำไมเป็นอย่างนี้หมดเลยวะ
คุณคนสวยคะ อุ้ย
ว้ายตายแล้ว ชุดฉัน เฮ้ย
หนูขอโทษค่ะ
เออ ไม่เป็นไร แล้วนี่ขนมพวกนี้หนูเอามาขายเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
<sighs> นี่จ้ะ ถือว่าพี่ช่วยซื้อแล้วกันนะ วันหลังหนูก็ต้องระวังมากกว่านี้นะ หนูเข้าใจไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
หนู คนสุดท้ายเมื่อกี้เป็นไงบ้าง เฮ้ย จริงเหรอ ขอบคุณมากนะหนู ขอบคุณมากจริงๆ
ไม่อยากเชื่อเลยเนาะ บังเอิญบังเอิญอะพวกเรามาสมัครงานที่เดียวกันซะงั้น
ใช่ จ๋า เราดีใจมากเลยนะ พวกเราเรียนทำขนมด้วยกัน แถมยังต้องมาทำงานด้วยกันอีกอะ
คงไม่หรอกมั้ง จำไม่ได้หรอว่าตอนเรียนทำขนมเนี่ย เค้กเธอห่วยแตกที่สุดในชั้นเรียนเลยนะ
ใช่ใช่ฉันจำได้นะจ๋า
กินไม่ได้เลยอ่ะ
เชิญทั้งสามคนทางนี้เลยครับ เชิญนั่งรอก่อนนะครับ เอ่อ ทำไมชุดของพวกคุณสองคนถึงเปื้อนได้ล่ะครับ
เออก็ อีเด็กเหลือขอหน้าร้านนะสิ มันเอาเค้กมาชนฉันน่ะ ดูสิเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะ
อีเด็กขอทานหน้าร้านใช่ไหมแก แล้วดูสิ แกเลอะเยอะมากเลยอะ สงสัยขนมมันคงขายไม่ออก
เนี่ย
ฉันขอโทษแทนเด็กคนนั้นด้วยนะ แต่เด็กเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก ฉันก็โดนเหมือนกัน อย่าไปว่าหรือดูถูกน้องเขาเลยนะ เราคนทำขนมเหมือนกัน ก็ต้อง
โอ๊ย จ้าจ้าจ้ารู้แล้วจ้า ตัวเป็นพระ
เออ ทางเชฟเนี่ยกำลังเดินทางมาเพื่อจะมาสัมภาษณ์พวกคุณทั้งสามคนนะครับ นั่งรอก่อนนะครับ อ๋อ ขนมตรงหน้าเนี่ยทานได้เลยนะครับเชฟเนี่ยเขาตั้งใจรังสรรค์มาด้วยตัวเองนะ Enjoy ครับผม
เฮ้ย นี่มันเงินนี่ เยอะมากเลยอะ สงสัยคนเมื่อกี้จะลืมไว้ คุณคะคุณคะ
แกจะเรียกทำไม นี่แกมีสมองหรือเปล่าเนี่ย เงินต้องเยอะขนาดเนี้ยเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองไปเลย มันไม่รู้หรอก
ใช่ แต่แกต้องแบ่งให้พวกเราเลยนะค่าปิดปาก
จริง
จะบ้าเหรอ ฉันจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ถ้าแกไม่ทำอะนะ พวกฉันทำเอง แบ่งกันพอดีเลยอ่ะอ่ะนี่ฉันแบ่ง
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่
พวกคุณสองคนเนี่ย เชิญออกจากร้านได้เลยครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ พวกฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย แล้วเชฟอยู่ไหน แล้วนี่ไล่กลับบ้านทำไมอ่ะ
โทษนะครับผมเลยแนะนำตัว ผมเชฟชูนะครับ เจ้าของร้านเบเกอรี่ที่นี่เอง
ฮะ
ไม่ต้องหาหรอกครับพวกคุณสองคนไม่ผ่าน เชิญครับ
จะบ้าเหรอพวกฉันสองคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ครับ พวกคุณยังไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ได้เงินไปแบ่งกันเยอะแล้วนี่
เงินต้องเยอะขนาดเนี้ยเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองไปเลย
ฉันจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ถ้าแกไม่ทำ พวกฉันทำเอง เฮ้ยแบ่งกันลงตัวพอดีเลยอ่ะอ่ะนี่
ขอบคุณนะ
นี่
เงินนั้นน่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการรับสมัครพนักงานของผมเอง มันแสดงถึงความซื่อสัตย์ ซึ่งพวกคุณสองคนไม่มีเลยสักนิด อ๋อ แล้วก็เด็กที่ยืนถือคัพเค้กหน้าร้านที่พวกคุณบอกว่าเป็นเด็กขอทานเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนผมเหมือนกันครับ
ฮะ แผน
ใช่ครับ พวกคุณสองคนเคลมว่าเป็นเชฟทำขนม แต่กลับไม่มีน้ำใจต่อคนทำขนมด้วยกันเลยสักนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณถึงไม่ผ่าน เสียใจด้วยนะครับ
ไปกันเถอะจ๋า ไม่เห็นต้องงอเลย เราอะเก่งอยู่แล้วไปสมัครที่ไหนใครก็อยากได้
จริง ไม่เดือดร้อนสักนิด
หลีกเว้ย
ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่าน เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
น้อง น้องคะ
พี่สาวคะ
หน่อยอีเด็กเหลือขอ นี่ตาแกเนี่ยอยู่ที่ตีนหรือไงถึงมองไม่เห็นรถฉันอะดูสิเนี่ยรถฉันเป็นรอยหมดแล้ว
นี่พวกเธอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็อีเด็กเหลือขอเนี่ยสิมาขวางทางหน้ารถพวกเราเนี่ย เป็นแค่เด็กน้อยที่จะมาทดสอบพวกเราเหรอฝันไปเถอะ
นี่คุณ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กเนี่ยแต่จิตใจเขาสูงส่งพวกคุณมากเลยนะ หนู ชอบทานขนมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ย สนใจมาทำขนมร้านลุงไหมลุงให้เงินเยอะนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ ส่วนพวกคุณสองคนเนี่ย ช่วยเอาเงินที่อยู่ใต้จานมาคืนผมด้วยนะครับ
เอาไปสิ
จริงๆเลย คุณหวานครับ ยังไงผมก็ฝากช่วยเทรนเชฟตัวเล็กด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ